สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราจะไปเยี่ยมน้องฟิวกันนะครับเพราะว่าวันนี้น้องฟิวนะครับ ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์นะครับอยู่ที่ศูนย์กีฬาบางมดนะครับวันนี้ก็มากับเพื่อนๆนะปกติเวลาเราไปหาเขาเนี่ยจะเป็นช่วงกลางคืน
สอง ค่ะ ใช่
แต่รอบนี้นะเขาซ้อมกลางวันนะครับทุกคนก็เลยเดี๋ยวแวะไปหาเขาหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวซื้อ Potato Corner ไปฝากน้องเขาด้วยนะครับเด็กๆจะได้มีอะไรทานกันตอนซ้อมนะครับเชื่อไหม
ใช่ใช่จะได้มีกำลังใจ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวตอนที่เราไปให้นะเขาเห็นของกินเขาก็จะดีใจนะเด็กๆเขาจะประมาณนี้ทุกคนนะครับก็เดี๋ยวตามดูกันด้วยครับทุกคน
ค่ะ
แม่เดือนสั่งไปกี่ชุด
สิบเอ็ดชุดค่ะ
มีอะไรมั่ง
มีเป็นฟรายหกมี ไก่ป๊อปห้า
ครับผม เต็มระบบจบที่แม่เดือนเลยนะครับงานนี้อ่ะมาเดี๋ยวรอกันนะครับโอ้ยแต่เมื่อวานพ่อไปรับตอนกลางคืนนะโหเขาคึกคักกันมากเขาซ้อมมันเสียงดังเลยนะแม่ท่าเขาพร้อมเลยบึ้มบึ้มบึ้มเลยเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะซ้อมหนักเดี๋ยวตามดูกันครับทุกคน
ใช่ อืม ใช่แล้วพอตกสี่โมงครึ่งนะเขาก็ไปที่โรงเรียนเลิกสองทุ่ม
ไปซ้อมต่อที่โรงเรียนอีก
ใช่ แล้วพรุ่งนี้อีก
โอ้โห
เราต้องตื่นแต่เช้าไปแต่งหน้าอีก แข่งวันเสาร์
หนักนะครับงานนี้บอกเลย เอาล่ะตอนนี้ได้มาแล้วครับ Potato Corner นะครับไปเดี๋ยวไปหาเด็กๆกันทุกคน
ไป
เด็กๆบอกโอ้โหเห็นของกินปุ๊บหยุดซ้อมก่อนขอกินก่อน จะได้มีแรง
ใช่
จะได้แบบเสียงดังๆหน่อยใช่ไหมแม่ไหนเขาดูหน่อย
ใช่ นี่ค่ะ
นี่ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับแม่เดือนพ่อฐา <laughs> มาทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์กีฬาบางมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ เด็กๆกำลังยืนซ้อมมันอยู่เลยแม่
ลูกเราอยู่ไหน
นอนไงชะเง้ออยู่มีอะไรกินเปล่าหัวเราะละยิ้มละสวัสดีครับอาโลก เอาของมาฝากจ้า อ่ารับหน่อยรับหน่อยแล้วอ่ามาขอบคุณครับเดี๋ยวเก็บตังค์นะลูกนะ
หนูมาแค่นี้ใช่ไหม
<laughs>
โอเค
ครับอ่ะมา <laughs> โอ้พร้อมเพรียงพร้อมเพรียงนะครับตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมอยู่นะ
อันนี้สีเราอันนั้นสีอื่น
อืมโหจริงจังกันมากเลยนะ
ทานนะสิบวีคนะพ่อ
โอ้โหเสียงเขาดังมาก
ใช่
ก็หึมมากเลยแม่
ใกล้ถึงวันแข่งมันต้อง คึกคึก
อ้าวเรามาถึงเราได้ยินแค่ห้าหกเจ็ดแปดแค่เนี้ย
อ่ะกินเลยลูกร้อนเลยไป
ฮะ <laughs> โหฝั่งโน้นแม่เดือน
ใช่
ก็หึมก็หึม
กินเลยลูกกินเลย
<laughs> กินก่อนเลยลูกกินก่อนเลย อ่ะ น้องเฟลเป็นไงบ้างครับซ้อมเช้านี้
หนูเพิ่งวอร์มเสร็จ
รอ
หนูวิ่งไปสองรอบแปดนาที แต่ว่าเขาให้หกนาทีก็เลยต้องพักกันเมื่อกี้สองนาที
รอแล้วเป็นไงบ้าง
ปวดแขนมาก
พร้อมไหมพร้อมเพียง
พร้อม
หูฝั่งโน้นสีอะไรอ่ะคึกคักมาก
สีแดง
โอ้โหตึงจัดอ่ะ ตึงเปล่า
ตึงเขาข่มเรามากเลยนะเนี่ย
ตึงเนี่ยโอ้โห เออพวกตัวเสียงเบาอ่ะโอ้โห
คนมีอยู่แค่นี้
รอ
เสียงค้างไปแล้ว
เอาไม่บอกเราเอาไมค์มาแล้วออกลำโพงเลย
อ่ะไปกินลูกไป
อ่ะไปไปไปกินก่อนลูกไป อ่ะเดี๋ยวเราก็รอเด็กๆนะแม่นะแล้วก็เดี๋ยวค่อย ค่อยดูเขาซ้อมกันนะโอเค โอ้ โหสีแดงกระหึ่มมาก
ขอบคุณค่ะ
จ้า อ่ะกินก่อนเลยเด็กๆอ่ะเดี๋ยวก็ให้น้องๆเขากินก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูเขาซ้อมแป๊บหนึ่งแม่
อ่า ได้ค่ะ
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เขากินก่อน
แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความมืดเริ่มแข็งแกร่ง อสูรและความชั่วร้ายแพร่กระจายไปทั่วทั้งสามโลก เทพทั้งหลายอ่อนกำลังลง เทพทุกองค์จึงรวมตัวกันเดินทางขอความช่วยเหลือจากพระแม่อุมาเทวี เมื่อพระแม่เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์
แม่หลังจากที่เขากินอะไรกันเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็มาซ้อมมันต่อเนาะ
เดช พลังแห่งความกรุณา
ใช่ค่ะ
จึงแปรเปลี่ยนเป็นแต่นั้นมา มนุษย์จึงรำลึกถึงพระแม่ในเก้าคืนแห่งชัยชนะ และได้นับถือพระแม่กาลีสืบมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามไปกับพวกเราณเกมไทม์ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความมืดเริ่มแข็งแกร่ง อสูรและความชั่วร้ายแพร่กระจายไปทั่วทั้งสามโลก
เอาใหม่ แล้วซ้อมเดี๋ยวซ้อมอีกทีตอนเที่ยงสี่สิบ
ไปโรงเรียนเหรอลูก
จ้า ไปโรงเรียนกี่โมง ไปโรงเรียนสี่โมง
เอาสี่โมงเย็นเหรอ
ใช่
โอเคก็วันนี้ก็มาคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่า อ่าเด็กๆเขาก็
สอนธรรมะมีสอนธรรมะอีก
ใช่ไหม อันนี้จะซ้อมอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ซาวเปิดแล้วก็เหลือซาวปิด
อืม
ซาวปิดยังไม่ได้ลงท่าต้องลงท่าวันนี้ให้เสร็จ
จริง เฮ้ยฝั่งโน้นเขาทำอะไรกัน
dance team เต้น
ลาแล้วของตัวมีปะ
ใช่ ไม่มีของหนู lead ไงอ้าวแต่ว่าซีหนูมีแต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้
อ๋อ อ้าวแยกกันเหรอ
ใช่
มีอะไรมั่งมี dance team มี lead มีอะไรอีก
ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์
แค่นี้
สามอย่าง โอเค อ่ะไปไปดูซ้อมกับเพื่อนแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ในห้วงว่างที่ไร้กาลเวลา ไม่ปรากฏฟ้า ไม่ปรากฏดิน มีเพียงแสงพลังที่ดำรงอยู่
อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนวันนี้อาจจะไม่ได้คึกคักอะไรมากมายเพราะว่า
จึงเรียกกันมา พระแม่อุมาเทวีผู้เจ้าและตัวเลี้ยง
เขาซ้อมแบบเล็กๆอยู่แม่เนาะแล้วก็
ใช่ทีมเขามาไม่ครบ
การรวมกันของทั้งสอง
ใช่แล้วก็ถ้าเกิด อยากดูแบบ
จุดธูป ชีวิตเริ่มต้นรวมพลัง
เต็มระบบนะพ่อบอกเลยว่าเดี๋ยววันที่แข่งอ่ะพ่อจะถ่ายคลิปเอามาลงให้ดูกัน
โลกถือกำเนิดจากแกนของ
ได้
นะครับ
ดิน
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แหละมาเยี่ยมเด็กๆกันนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ